รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มทร.อีสานจัดโครงการบ่มเพาะวิสาหกิจเพื่อสังคม หรือ SE กิจกรรมที่ 1 ฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิสาหกิจเพื่อสังคม
วันที่ 30 พฤศจิกายน 2566 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน โดยสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ จัดโครงการบ่มเพาะวิสาหกิจเพื่อสังคม ด้วยการส่งเสริมโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน กิจกรรมที่ 1 ฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับวิสาหกิจเพื่อสังคม ณ ห้องปฏิบัติการสัมมนา 2 ชั้น 3 อาคารคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และศิลปกรรมสร้างสรรค์ มทร.อีสานนครราชสีมา โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.โฆษิต ศรีภูธร อธิการบดีมหาวิทยาลัย เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ และรองศาสตราจารย์ ดร.บัณฑิต กฤตาคม รองอธิการบดีฝ่ายวิจัย พัฒนานวัตกรรมและบริการวิชาการ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์สำหรับการจัดโครงการนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการบูรณาการความร่วมมือกับพหุภาคีต่างๆ ในการส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคม ด้วยการพัฒนาศักยภาพบุคลากรของมหาวิทยาลัย และศักยภาพของกลุ่มให้มีความรู้ด้าน SE เพิ่มมากขึ้น เพื่อผลักดันให้เกิดวิสาหกิจเพื่อสังคม หรือกิจการเพื่อสังคมที่เกิดจากการส่งเสริมโดยมทร.อีสาน เพื่อตอบโจทย์ยุทธศาสตร์การพัฒนามทร.อีสาน สู่ความเป็นเลิศอย่างยั่งยืนฉบับที่ 4 ระยะที่ 5 ปีพ.ศ. 2565 ถึง 2569 ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 3 บูรณาการความร่วมมือกับพหุภาคี ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตัวชี้วัดที่ 10.3 จำนวนบริษัทเพื่อกิจการสังคมที่ถูกพัฒนาส่งเสริมโดยมทร.อีสาน อมรเทพ ดอกสันเทีย งานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทร.อีสาน รายงาน